สวัสดีครับเจอผมนะครับฟุกนะครับแรลลี่วัดไทย EP 68นะครับ ตอนนี้เราอยู่วัดระฆังนะครับ วัดระฆังนะครับ ประวัตินะครับ สร้างสมัยอยุธยานะครับ สมัยพระเจ้าตากสินก็โปรดเกล้าให้เป็น <coughs> วัดอารามหลวงนะครับ แล้วรัชกาลที่1นะครับ ท่านทรงขุดค้น ระฆังนะครับ1ใบนะครับ แล้วก็ไปประดิษฐานที่วัดพระแก้วนะครับ ท่านเลยสร้างจำลองขึ้นมาอีก5ลูก นะครับ เมื่อก่อนชื่อวัดบางหว้าใหญ่นะครับแล้วท่านสร้างระฆังขึ้นมา5ลูกเลยเปลี่ยนเป็นชื่อวัดระฆังนะครับ เราไปดูบรรยากาศ
ไม่ใช่มัน
ครับเป็นอีกหนึ่งวัดที่ติดละริมน้ำ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ครับที่เราต้องมาไหว้วัดระฆังนะครับ เพราะเสียงระฆังเวลาตีแล้วมันดังมากนะครับ ทำให้มีความเชื่อว่าถ้าเรามาไหว้วัดระฆังนะครับ ทำให้เราสามารถมีชื่อเสียง ขจรกระจายไปไกลนะครับ เรามาเวลาทำวัดเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพระวิหารด้านข้างนะครับ พระวิหารสองข้างปิดแล้วนะครับ มา5 โมงเย็นแล้วนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบวัดระฆังแล้วนะครับ ท่านใดสนใจอยากมาเที่ยวมาไหว้ก็มาได้เลยนะครับ ยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะครับ